สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมเกษตรพึ่งตนมื้อนี้มาแล้วครับผมมาสำรวจงัวครับผมอยู่ ตลาดนัดสารคามครับผม ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับพี่น้องก็เห็นพี่น้องมาบอกว่าให้มาถ่ายทุกทุกนัดของตลาดนี่เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ วันที่หนึ่งครับผมวันที่หนึ่งเดือนสิบเนาะครับเนาะผมเป็นวัน พฤหัสเนาะครับผม จุดนี้จะมีทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์พี่น้องครับผมเดี๋ยวมื้อนี้จะมาถ่ายสำรวจราคางัวให้เบิ่งราคาควายเบิ่งว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับเนาะอ่าจะเปรียบเทียบกับอยู่ทางอีสานมันราคาจะแพงบ่ครับผมไปพี่น้องไปเบิ่งกันครับผม นี่ควายครับพี่น้องมีตัวโตใหญ่ครับผม นี่พี่น้อง อันนี้อันนี้งัวผู้ตัวใหญ่ๆครับผม งัวผู้ตัวใหญ่ๆโอ้จังไงเลย เจ้าของเพิ่นอยู่ไสน้อนี่เนาะครับผม ผม งัวผู้ตัวใหญ่ๆ สวัสดีครับพี่ อันนี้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 ควายไผงัวไผพี่ บ่เดี๋ยวหาถาม สัมภาษณ์เพิ่นก่อนนะหาพี่น้องมันอยากได้ โอ้พี่น้องมีตัวใหญ่เลย งัวเพิ่นขายราคาบ่แพงครับ ฮะ ลักมาบ่บ่เป็นหยังดอกแค่สัมภาษณ์ซื่อๆ <laughs> เออ
รางวัลรางวัลไหนมาดูดิ
เอออ่าโอ้งัวครับผม อ๋อเดี๋ยวเพิ่นเลือกเลือกเบอร์กันพี่น้องให้เพิ่นหาซื้อเบอร์ก่อนมื้อนี้หวยออกตัวนี่มื้อนี้วันที่หนึ่งวันที่หวยออกอ๋อให้เพิ่นซื้อซื้อหวยกันเนาะพี่น้องเนาะอืมเดี๋ยวจังอันนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่งไว้กันพี่น้อง อืม นี่ตัวนี้กันไงนี่งาม เดี๋ยวครับผม ผม โอ้ อันนี้ใหญ่เนาะ ครับผม เพิ่นเนาะเจ้าของเพิ่นครับ สวัสดีครับเดี๋ยว เบิ่งราคางัวให้พี่น้องอยู่ทางช่องช่อง
มึงดู
YouTube เนี่ยครับผม
นั่นโอ้ราคางัวเดี๋ยวนี้มันก็เอาการเยอะแล้วหัวหน้าเอ้ยเดี๋ยวนี้
อืม ครับ บ่อ้าว
มันไม่เอาการเยอะแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ราคาจะขึ้นแล้วแม่นบ่เพราะว่ามันหน้าแล้งเนาะ
เออราคา รา
ราคาลงหรือราคาขึ้นนี่
โอ้ราคาขึ้นราคาขึ้น
ราคาขึ้นแล้วหน้าแล้งเนาะ
บางด้วยเนี่ยบัก
ตัวตัวใดครับผม
บักซี่เป็นท่อน ไล่สาวสะอาดนั่นสองหมื่นห้าร้อย
ตัว ตัวนี้สองหมื่นห้าร้อยว่ะ
เออบักไม่เกินเท็กซัส
สองหมื่นห้าร้อย เลยพี่น้องเด้อ
เออ
ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
โอ้ต่อได้หลาย
ครับผม เกษตรพึ่งตนเด้อคือเกษตรพึ่งตนบ้านเฮาเลยล่ะสระแก้วครับผม
นี่นี่อีอีแม่ใหญ่นี่แม่ใหญ่นี่
อีแม่เลย ครับผม
สามหมื่นสองพันครับเนี่ย
ตัวนี้เนาะ
เออแม่ใหญ่เนี่ย
สามหมื่นสองพันเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้นะครับผมไอ้ตัวแดงแหละครับ
เออ ครับ บอก แดงนะครับสามหมื่นสองพันกันเนี่ยบอกแดง
ครับผมตัวนี้สามหมื่นเนาะตัวผู้บอกมันทับได้หรือเปล่าเนี่ย
เออ โอ้ทับแล้วครับพร้อมเลยพร้อมพร้อมพร้อมเลย
โอ้ทับพอ ทับแล้วพี่น้องพร้อมแล้วครับผมผู้ใดหางัวพันธุ์ตัวผู้ไปทับไว้ประจำคอกเนาะครับเนาะที่ตัวนี้ครับโอเคอยู่ครับผมตัวใหญ่ดีครับผม
เออ เออ ง่ายดีลูกส่งช่วงห้างดี
ลูกลูกทรงห้างดีเนาะครับอืมเป็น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 ง้อนุ่มบ่ผู้นุ่มบ่ครับ
อืม เอองัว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 บ้านเฮางัวนุ่มเฮานี่
โอ้นุ่มเฮาเนาะครับเนาะอืมทั้งพุ่นล่ะ
คือกันครับ
ราคาซ้ำกันเบิดเลยบ่
ราคาซ้ำกันเลย
อ๋อครับพี่น้อง อ่ะพี่ฝากฝากเบอร์โทรให้เพื่อนพี่น้องคนไหนแน่ครับผม
เอ อศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าเก้าห้า
ห้าเก้าห้า
หกแปดสามเก้า
หกแปดสามเก้าในห้อยยังครับ
นายหอยพงนายหอยพง
ในหัวพงนะครับเนาะขอบคุณครับผมสระแก้วนะครับเนาะครับผมเดี๋ยวพี่น้องไปไปเบิ่งอีกหมองเงินเนาะครับเนาะ
เออหอยหอยพงสะแก้ว เออครับผม
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีลูกค้าเนาะครับผมมาหารอบังงัวครับผม
จ้า
รอบังงัวว่าเพิ่นสิเอางัวไปเลี้ยงว่าซั่นก็ว่าผมก็ลองสอบถามเพิ่นซื้อป้าหยังครับเนี่ย
จ้า ประเภทประเภท
ป้าแพนเนาะครับเนาะ
จ้า
บ้านอยู่ไสครับนี่
บ้านอยู่โนนสะอาดจ้า
ของสะอาดอ๋อสิหางัวไปเลี้ยงบ่ครับ
จ้า
อ๋อ
หาซื้อเบิ่งยามมันแล้งมาหา
อ๋อ แม่นหน้าแล้งเนาะครับเนาะเวลาเฮ็ดเฮ็ดหน้าแล้วแล้วเนาะครับเนาะเฮาก็เอางัวไปเลี้ยงกันครับผมได้เบิ่งได้จักตัวยังล่ะครับ
จ้า ก็สิเอาตัวนี้ล่ะ
เอาตัวใดครับผมเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องนี่
เนี่ยตัวนี้
ตัวนี้บ่
จ้า
ปลามาอยู่ใกล้ๆงัวดิ ตัวใดตัวนี้บ่
จ้าว่าสิเอาตัวนี้ล่ะมันถือตาตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้เนาะผมก็ว่างามตัวนี้โคมันใหญ่ดีครับผม
ว่าสิซื้อไปใส่หมูมันอยู่บ้าน
โอ้ โอ้ครับผมตัวนี้มันปล่อยเท่าใดคิดว่า
สามสอง
สามสองโอ้วางเนาะโอ้ตัวนี้เนาะโอ้ตัวนี้งามนี่พี่
นี่ก็อยู่บ้านซื่อ
แม่นี่ก็อยู่บ้านซื่อๆเนาะครับเนาะอืมเพิ่นไปส่งเก่งๆหรือเปล่าครับผมนี่
จ้าขอว่าให้ไปส่งก็บ่ไปอยู่นี่ต้องไปจ้างรถเขาไปส่ง
อ๋อครับผม
ป่ามารถบ่ได้มีแฟนมาคือเขาเนาะ
โอ้ โอ้ไม่ได้มีแฟนมากับเขาเนาะเอามาเบิ่งซื่อเนาะครับผม เดี๋ยวก็มีรถแถวๆนี้อยู่ดอกครับผม
ไอ้ไอ้มาตรงเรียมไหนไอ้
มีรถแถวๆนี้อยู่บ้านอยู่โนนสะอาดไว้ดิ
จ้า
เรียมเนี่ยเรียม
ทางปั๊มทัดโกของย่างนั่นล่ะทางไปโรงเกลือ
โอ้ทางไปโรงเกลือครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเพิ่นซื้อไว้แล้วครับผมเพิ่นซื้อแล้วป้าป้าเพิ่นก็รอเอาเอาไปส่งเนาะครับเนาะ
เรียม
งัวอยู่นี่ขายง่ายครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเห็นปั๊บงัวหลายตัวไก่
งัวหลายอยู่ มื้อนี้งัวหลายวันอาทิตย์งัวหลายมื้อนี้งัวหลาย
เออ มื้อมื้อนี้มื้อหยังวันพฤหัสเนาะ
มื้อนี้พฤหัสแต่วันอาทิตย์งัวบ่หลายแต่วันพฤหัสงัวหลาย
ครับ แม่น ผมมาไทยวันอาทิตย์ที่ผ่านมางัวบ่ค่อยหลายมื้อนี้หลายครับผมขอบคุณนะป้าเด้อเดี๋ยวผมไปถ่ายวงไม้ก่อนนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ ไปพี่น้องไปหาเบิ่งหมู่อื่นครับผมอันนี้หมาแล้วเนาะหมาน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 
ครับผมครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นานหมาแต่เช้าเลยเห็นบ่มื้อนี้ นี่กำลังต่อรถพี่น้องกำลังเอางัวลงเนาะครับอันนี้หมานแล้วนี่
เอาสักสันใส่ลง
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งหมู่อื่นครับผม เบิ่งบรรยากาศ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องไปหาลงบ่เบิ่งงัวเบิ่งกล้วยให้เพิ่น มื้อนี้เพิ่นหมานแล้ว
เอามากินนี่เจ้าของเราเป็นยังไปใส่ผู้ป่าไว้เห็น
อ่าไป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  โอ้
หนูยังหาเอาแล้วไปใส่บุญนั่งทั้งผุนบ่เบิ่ง
โอ้งัวตัวนี้ตัวใหญ่แท้พี่น้อง เบิ่งกันเบิ่งกันเบิ่งกันตัวนี้ตัวใหญ่ดีเว้ย อื้อหือตัวนี้ตึกตาขาใหญ่ โอ้ โอ้ สวัสดีครับ <laughs> สอบถามเลยครับให้พี่น้องเบื้องแน่ทั้งช่องยูทูบครับผม
ครับสวัสดีครับ สอบถามนี่ ครับผมครับ
หาเพิ่นจังได้
ครับสามสจเนี่ยเนี่ย
ตัว ตัวแดงๆมัน
อันนี้ทองครับสวกเดือนนาเนี่ยครับ
ท้อง นานน้องให้น้องโอ้ตัวใหญ่พี่น้องเห็นแล้วถูกใจเลยสะดุดใจเลย
ไงไงครับราคาหกสิบกว่าครับห้องไปหกสิบกว่า
หกสิบกว่าเนาะครับต่อรองไหนเนาะโอ้บักยางงามพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ตัวนี้ครับผม
เนี่ยลูกมันตัวดำนี่ลูก
ใส่ใส่ผลงานมันน่ะ
นี่ครับ
ใส่
ตัวดำตัวผู้
นี่บ่
ลูกมัน
อ๋อนี่ผลงานบ่
น้องน้องอยู่ในท้อง
โอ้ โอ้พี่น้องพี่ตัวนี้ใหญ่ครับผมสุดยอดเลยตัวนี้ ได้พร้อมที่สองตัวเลยเนาะ แล้วก็ออกลูกแล้วครับผม เอาขอเบอร์ให้พี่น้องนะครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
สี่หนึ่งห้าศูนย์ครับซื้อยอด
สี่หนึ่งห้าศูนย์นะครับเนาะในห้อยเนาะ
นายแหกนายหอยยอดครับอยู่กบิน
ในห้อยยอดนะพี่น้องเด้ออยู่กับบินเด้อ
ครับผมกบินบุรีจังหวัดปราจีน
ครับผมครับผมถ้ามีอย่างพี่น้องก็โทรหาเพื่อนนี่ละถ้าจากได้งอหยุด
ได้ครับราคาคุยกันได้ครับ
ครับคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับเนาะขอบคุณครับผมพี่
ครับผมครับ
อันนี้หลังของผู้ใดนี่
อันนี้ของเสียพุ่น ย่างไปพุ่นแล้ว
เนี่ยเพื่อนบอก อ๋อย่ายเพื่อนแล้วเนาะครับเดี๋ยวจังถามเพื่อนครับผม
เออ อีเมียเล่นี่ท้องเห็นว่าห้องไปหกสิบแปด
โอ้ตัวใดครับผม
แม่เล่ตัวกลางชาโลเล่
แม่เล่นบ่
แล้วก็พวกน้อยๆนี่ไล่ละยี่สิบตัว
โอ้ละยี่สิบตัวครับผม แต่ว่าแม่เล่บ่เคยเห็นตัวใหญ่เสียเสีย พี่น้อง โอ้แม่เล่หรือหกสิบแปดตัวใหญ่เลยครับผม ผู้ละแม่เล่พี่น้องผู้ใดอยากได้แม่เล่ก็มาเลยครับผมอัน หาลุงพี่น้องอยากได้แม่เล่ล่ะผู้ใดจะเบอร์โทรเจ้าของเพิ่นได้ไหม
เอ๊ะเดี๋ยวเมียเพิ่นนั่งอยู่หน้ารถตัว
เออบอกเบอร์โทรมันด้วยแม่เล่บอกยังไงเลยนี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
ไปไหนเอาล่ะ
โอ้แม่เล่ใหญ่หาพี่น้องมันอยากได้แหน่ตัวใหญ่นี่ท้องนี่
พี่เอาพี่เขามาถามแม่นี่นี่
นี่พี่น้องตัวใหญ่เลยนี่ครับผมนี่
เดี๋ยวเจ้าของมันกำลังมา
ครับผมรอเจ้าของก่อนพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจแม่นี่
เอาบอกวันนี้เนี่ย
ใหญ่เลยนี่ แม่เล่แม่เล่
เขาเอาออกช่องยูทูบเดี๋ยวบอกเบอร์เขาเผื่อมีคนเขาสนใจเขาเลยโทษนะ
เออ เออหาพี่คนสนใจโทษย้ำแม่เล่นี่เท่าไหร่นี่ครับผมนี่
แม่เล่หกสิบแปดครับหกหมื่นแปด
หกหมื่นแปดเนาะครับ ต่อรองได้เนาะ
ได้นิดน้อยครับ
ก็ได้นิดน้อยนะพี่น้องเด้อเพราะว่าคุยกันง่ายๆกันเองครับผมมันท้องพร้อมจักจักจักเดือนมันออกลูกมา
ครับ ท้องมันท้องมันมีใบ สี่เดือนครับสี่เดือน
โอ
ท้องสี่เดือน
้ ประมาณใกล้ๆเมษาก็สิออกแล้วพี่น้องได้สองตัวเลยครับผมอันบอกเบอร์โทรพี่น้องนะครับผมหาเพิ่นอยากได้ในช่องนะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
แปดสามสองศูนย์
แปดสองสามศูนย์เนาะครับผม
แปดแปดสามสองศูนย์
แปดสามสองศูนย์ครับในห้อยยังครับ
ชื่อลำพูนครับ
ลำพูนเนาะครับเนาะขอบคุณครับผมเดี๋ยวไปมองไม้ก็
ครับ
สวัสดีครับตัวใดเนาะเจ้าของงัวนี่เนาะ เดี๋ยวไหนครับผม
ถ่ายถ่ายไปไหน
ตัวนี้วะ
ครับครับถ่าย
ครับ
ซีไว้ซีไว้
ซี วาย ไม่ ซี วาย คือยังยุบ
ลูกอ่ะลูกไอ้ถวาย
อ๋อลูกถวาย
ลูกไอ้ถวาย
อ๋อลูกถวายอ๋อแดงเปียดเลยเนาะนี่ ดูเบิ่ง ตัวผู้ท่านพี่ตัวผู้เห็นบ่ อ๋ออันตัวนี้เปิดเท่าใดเท่าใดเนี่ยครับผมนี่
เจ้าของไทยวะเนาะครับ
ได้ล่ะ เปิดเท่าใดจะได้บอกพี่น้องเพื่อน
หกหมื่นหกหมื่น
หกหมื่นเด้อพี่น้อง
ครับลูกไอ้ถวาย
ลูกถวายตัวละหกหมื่น
ครับ
ครับผม แล้วเบอร์โทรล่ะ บอกพี่น้องเนี่ย
ต้อนต้อนให้เบอร์โทรเพิ่นนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดหกสี่
แปดหกสี่
สามเจ็ดสองห้า
สามเจ็ดสองห้าครับผมในห้อยหยังเนี่ย
ในห้อยนั่น
ในห้อยนั้นเนาะครับเนาะ
ในห้อยนั่นสะแก้ว
สาแก้วบ้านเฮาดีล่ะเนาะโอ้ยม่วนกระดอวะ
ในห้อยสนั่นสะแก้ว
เออจะน่าสนอยเนาะม่วนกันกระดออย่าพี่น้องไปทางข้างหลังมันก่อน
อย่ามึงจำได้เนาะเบอร์โทรกูไอ้เหี้ย
<laughs> เจ้าจำบ่ได้ว่าเจ้ากำลังม่วนอยู่ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกันกัน
ดีละดีละดีละ
ครับ
จัดไปเลยลูกไอ้ถวาย
ไอ้นี่นะครับผม
ลูกไอ้ถวาย
ดูกันจะไว้เด้อพี่น้องเด้อ
คำเพิ่นมาถ่ายลูกไอ้ถวายไม่ใช่สีไว้หรอก
ลูกตะไว้ ครับผมอยากได้ก็โทรมาสอบถามเพิ่นเอาครับผม ตัวใหญ่ๆเลยนี่ แดงแป๊ดครับผม
นั่นล่ะไปนั่งกินอยู่นั่นล่ะ
เดี๋ยวไปบางไม้ครับผม นี่พี่น้องเพิ่นบรรยากาศ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ นี่ก็มี นี่ไป นี่ครับมีตัวติดตัวใหญ่ๆครับผม หวยก็มาขายหลายพี่น้อง โอ้นี่สงสัยเพิ่นได้แล้วครับผมเพิ่นปล่อยออกไปแล้วครับผมนี่ อืม สงสัยเพิ่นได้แล้วเพิ่นปล่อยออกไปแล้วโอ้ตัวนี้เห็นตัวนี้ใหญ่แท้ ป๊าดมันง้อยังล่ะครับพี่ตัวใหญ่แค่เนี่ย
ฮะ
ง้อยังตัวใหญ่แท้เนี่ย
บามันครับ
บามันโอ้ มีท้องแล้วบ่ครับ
ท้องครับ
ท้องแล้วเนาะโอ้ พี่น้องมึงตัวนี้คือจังมาใหญ่แท้วะนะ แดงแป๊ดเลย
แม่ แม่ลูกมัน
แม่ลูกบ่อ๋อขายเป็นคู่บ่ครับผมโอ้ครับผม อันนี้เป็นแม่สาวบ่ครับนี่ ที่มันออกลูกอยู่ไหม
บอกเขาแล้วบอกว่ารักมาเขาจะหาลูก
ฮะ
บอกเป็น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 แม่สาวบ่ครับท้องแรกบ่ครับผม
ไม่ไม่น่าใช่ท้องแรกนะตัวน่าจะมาตัวที่สองที่สาม
อ๋อ อ๋อตัวที่สองที่สามเนาะอ๋อ อันบอกเบอร์โทรพี่น้องเนี่ยครับผมหาอยู่ทั้งช่องเพิ่นอยากได้นะครับผมเบอร์โทรหยังครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
แปดเก้าศูนย์สามครับ
แปดเก้าศูนย์สามเลยพี่น้องในห้อยหยังครับเนี่ย
ชื่อบางเลียบครับ
บางเยียนเนาะครับเนาะครับผมเดี๋ยวพี่น้องจะผมพาไปท้ายข้างหลังมันก็ตัวใหญ่ดีมากเลย
แม่ท้องใส่ซีวายตองหนึ่งไว้
อ๋อ อ๋อซีไว้ตองหนึ่งบ่โอ
ครับผมลูก้ลูกไอ้ลูกมัน เอส เค สี่สาม
อุ้ยเอเคทีมสามบ่
ครับผม
โอ้พี่น้องลูกมันเอเคทีมสามนะครับง่วนง่วงงามของตัวเนี่ย พี่น้องพี่น้อง โอ้ แต่ว่างูทั้งนี้เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ลงรถนะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ลงรถ เพิ่นบ่ได้ลงรถเนาะเฮาก็ถ่ายให้เขาเห็นจังซี่แต่ว่ามันโตใหญ่ครับผม ต่อรองกันได้เนาะพี่เนาะ
ได้ครับ
ครับต่อรองกันได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ตัว
บอกไว้บอกไว้เก้าหมื่นห้าครับ
บอกไปเก้าหมื่นห้าครับผมพี่น้องต่อมาต่อรองกันได้ครับผม อันพร้อมลูกมันบ่ครับดิ เออว่าจะพ่อแม่
ใช่ครับเก้าหมื่นห้าพร้อมลูก
อ๋อเก้าหมื่นห้าพ่อแม่ลูกมันเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับเนี่ย
ตัวเมียทั้งคู่ครับตัวเมีย
อ๋อตัวเมียทั้งคู่เนาะครับผมเก้าหมื่นห้าพี่น้องเบิ่งครับผมตัวใหญ่ดีครับผม พี่น้อง ตัวนี้ก็สนน่าสนเนาะ ตัวนี้เก้าหมื่นห้าพี่น้องตัวใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับผม ครับผม ก็ขอบคุณครับพี่เย้าไปมุ่งไปไทยของแม่กันเนาะขอบคุณครับผม บทโทษได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งคุ้ยก่อนพี่น้อง คุ้ยตัวใหญ่ๆครับผม เดี๋ยวเบิ่งคุ้ยก่อนคุ้ยผู้ใดเนาะนี่เนาะของเจ้าวะเอาสอบถามเนี่ยราคาจากบาทนี่ทายแต่งัวหลายไปทายคุ้ยจักเถื่อ <laughs>
ตัวผู้สี่สิบห้าครับ
ตัวใดครับผม ตัวผู้นี่สี่สิบห้าบ่ พี่น้องตัวผู้นี่สี่สิบห้าเด้อเดี๋ยวย่อเบิ่งไทยละเอียดให้พี่น้องก่อน โอ้ในหอยนุ่มตัวนี้ <laughs> นี่ในหอยนุ่มเด้อพี่น้อง
ครับผม
ติดตามให้เด้อช่องเกษตรพึ่งตนเด้อเกษตรพึ่งตนมีหลายอย่างครับผม มานำกันบ่ได้บ่
ครับ
มาเป็นทีมงานเลยครับผมพี่น้อง
มาหลายขั้นมายี่สิบกว่าขั้น
โอ้มาหลายมื้อนี่ครับมามาหลายเนาะ
มีแต่กล้วยเลย
มีแต่ควายเลยอาจจะควายเจ้าของมา
กล้วยของแมนดื้อเลย
<laughs> ก็เจ้าของหมดเนาะเออกลางคืนก็ออกหากินไว้ดิ <laughs> พี่น้อง เบิ่งราคาควายก่อนควายเพิ่นนี่ครับผม ตัวใหญ่ๆครับผม นี่ตัวใหญ่ๆ เอาบอกเบอร์โทรพี่น้องเนี่ยนะฮะเพิ่นจังได้ เอา
ครับเบอร์อะไรวะ
เบอร์บอกเบอร์โทรพี่น้องเนี่ยฮะเพิ่นจังได้คุย
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
สี่เจ็ดสองสอง
สี่เจ็ดสองสอง
ครับผม
ในห้อยยังครับนี่
ท็อปฟาร์มท็อปฟาร์ม
ท็อปฟาร์มเนาะครับ
ครับผม
ฟาร์มอยู่ไสครับที่บอกพี่น้องเนี่ย
อยู่อารันครับ
โอ้อารันทั้งบ้านเฮาเนาะ
ครับ
อยู่อารันเด้อพี่น้องเด้อทั้งอ่าอารันนั่นน้องสังพุ่นละถ้าพี่น้องอยากไปเบิ่งกันทางผลครับผมเพิ่นเป็นฟาร์มใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ไอ้ตัวนี้ล่ะหันตัวแดงนี่ บ่แม่นบ่นี่ ตัวแดงแม่นบ่
แมนแมนแมนเบิดเลย แมนแมนน้ำกันนี่นะครับ
โอ้ตัวแดงกะ โอ้ตัวแดงโอ้เดี๋ยวพี่น้องพุ่นน่ะ ตัวแดงมีแต่งามเลยครับผม ตัวแดงนี่ตัวผู้เปิดจักบาทตัวนั้นใหญ่พุ่นน่ะ
ตัวไหน
ตัวเนี่ย
เมาขายเขาขายยกเลยครับ
อ๋อก็ขายยกเซตพี่น้อง
ครับ
ขายยกเซต เบิดสามตัวนี่บ่ครับ
ครับผม
ไม่แม่นผู้เบิดเลยบ่นี่
ปูวัดครับเลย
โอ้ปล่อยให้พี่น้องจักบาทนี่จากแต่นี่
แสน
แสนสองเด้อพี่น้องเด้อบอกผู้ใหญ่ บอกผู้ใหญ่แสนสองเนาะ โอ้ผูใหญ่ตัวใหญ่ใช่ปะแสนสอง คุณ ผูใหญ่ได้อพี่น้องแสนสองครับผม อีตัวคุณล่ะ รถลังคันคุณล่ะแต่แม่นบ่ ฮะ
อันนั้นบ่แม่นน้อง
บ่ได้มานะครับเนาะเอาบ่บ่โทษพี่น้องอีแน่นี่เพราะว่ามันมันหลายตัวโพดพี่น้องพี่จำบ่ได้
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกสามศูนย์ศูนย์
หกสามศูนย์ศูนย์
แปดเก้าหกครับ
แปดเก้าหกครับผมในห้อยยังเนี่ย
ซื้อหลอดครับไม่หอยหลอด
เสื้อน้อยในห้อยนะครับเนาะอยู่อารันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับอารันฟาร์มเนาะครับเนาะขอบคุณครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้องคุณกำลังเข็นมาครับผม ใส่รถต่อเลยพี่น้องเห็นบ่ใส่ต่อเลยครับผมนี่ทางกะเล่ครับผมนี่ ทางกะเล่หลายครับผม อืม นี่ก็มาสำรวจงัวมาสำรวจอ่าควายอยู่ตลาดนัดสารคามจังหวัดสระแก้วพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพฤหัสครับผม ก็มาหาสำรวจลองเบิ่งว่ามีหม่องไหนแน่กำลังเข็นเข้ามาก็มีครับผม อืม นี่นี่กำลังเข็นเข้าไปครับผม แล้วผีควายก็มี อืม นี่ควายกันเข้าไปแล้วพุ่นควายเข้าไปแล้วพุ่น อืม <laughs> เดี๋ยวเข้าไปหาถามพี่น้องก่อนเพิ่นว่าราคางัวราคาควายจังสิประมาณเท่าใดเจ้าเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เจ้าของควายบ่ครับนี่เจ้าของงัวบ่
บ่
บ่ เพิ่นไปทางไหนกันเนาะนี่เนาะ
จักเด้อ
อืมย่างเลาะไปนี่เนาะครับผม
เขาขายแล้วเขาก็ทิ้งรถทิ้งรถกันไว้
อ๋อ อ๋อเพิ่นขายเบิดแล้ว
เขาล้อแต่สิบล้อมาถ่ายแล้ว
อ๋อรถที่สิบล้อมาถ่ายเนาะ ครับผม รถสิบล้อมาถ่ายไปเนาะ อืม
ครับ
โอ้เบิ่งควายตัวนี้ว่าใหญ่ดีเด้อครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ควายตัวนี้มันเพิ่นขายแล้วบ่เนี่ย
ยังเพิ่งขายอยู่
โอ้ เป็นแม่น แม่นปล่อยเท่าใดเนี่ย
ฮะ
ออกช่องเนี่ยปล่อยเท่าใดเนี่ย
เดี๋ยวอะไรสามสิบหก
สามสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ
เออสามสิบหก
ควายตัวนี้สามสิบหกครับผม
เออ
มาบอกเบอร์โทรพี่น้องเนี่ยอยู่ในช่องหาเพิ่นอยากได้
ฮะ
ในช่อง YouTube นะหาเพิ่นอยากได้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เด็กหนึ่งสามตัวหนึ่งหนึ่งสามตัวเจ็ดหกเจ็ดสี่
ครับผมพี่น้องนี่เด้อเบอร์โทรเพิ่นเด้อครับในห้อยยังครับเนี่ย
นายห้อยหน่อย
ในห้อยหน่อยเนาะครับผมบ้านอยู่ไสครับนี่
เขาปากกา
โอ้เขาประกาศนี่เนาะโอ้เขาประกาศพี่น้องคนจังหวัดสระแก้วนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวผมเบิ่งอ่าควายตัวนี้ก่อนว่าเป็นตัวจังได ควายผู้ครับผมมีงามนี่พี่น้อง
งามแห้ง
งามแห้งดำปึ๊ดเลย
งาม มันเป็นน้ำดิน ดินดินมันดำเลยดำแต่ก่อนมันก็เหลืองอะล่ะเออ
อ๋อ บ่อ๋อเป็นกับดินมันนอนเนาะ
เออ
อ๋อดินมันนอนก็มีผลคือกันดูดิ
เออดินมันนอนก็มีผลคือกันดินมันดำแต่ก่อนมันก็เหลืองอยู่หุ้ยน่ะ
อ๋อ อ๋อพี่น้องเป็นกับดินว่าซั่นถ้าดินดำมันก็งาม
โอ้ยมันธรรมดาแล้วมันมันไอ้ มันพันอันนั้นเด้มันมาลูกลูกขีดของไอ้
ของไผครับผม
ลูกขีดของไอ้มาแต่ไอ้อุทัย
อ๋อของผู้ไทยเพิ่น
เออของมาจากอุทัย
อ๋อของผู้ไทยเพิ่นครับผม
เออขีดมาจากอุทัย
อืม
มันหัวกะมันหัวกะ มันบ่ทันบ่บ่ทันได้สามปีเต็มหรอกดิเราว่าแต่ของเราว่า
อ๋อ วันที่สามปีพอดี
เออลูกมาจากอุทัย
อืม โอ้มาบ่ไทย
ไทย อุทัย
ครับผม นี่นะพี่น้องเด้อถ้าอยากได้ก็โทรมาสอบถามเพิ่นเอา
หางเหืองามแห้งว่าคันเอาไปเลี้ยง
หางามแม่นนั่นแหล้ว
หางบ่หางตกสนองเลย
หามตกสุนนอนเนาะขาใหญ่เนาะพี่เนาะ
ขาใหญ่ขาใหญ่
ขาใหญ่หางใหญ่คุณ อืมครับผม
เชื่องจ้อย
ครับเชื่องพร้อมจับได้พร้อมมาดิ
ว่า เออจับได้พวกจูงไปได้มาได้ได้
โอ้ ครับผมกับพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละครับผมเพิ่นให้เบอร์โทรไว้ล่ะพี่ถ้าพี่น้องอยากได้พี่น้องก็โทรมาสอบถามเพิ่นเอาครับผม เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้องบรรยากาศงัวควายเขาผม นี่กำลังไขเขามาครับผมนี่พี่น้อง อืม กับประมาณนี้แหละพี่น้องอ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะเพราะเป็นสื่อสื่อกลางให้พี่น้องว่าสำหรับคนจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหามาหาเลี้ยงซื้อเอาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงให้ใหม่เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณว่าสวัสดีครับผม